รองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะฮะ บันนังลีมาครับ ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ รางวัลชนะเลิศประเภทกีฬาอาวุโสนะครับ หมู่ 5 ครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ เพื่อเป็นสักขีพยาน เพื่อเป็น
มือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย คู่นี้จะเป็นคู่ของบันนังลีมาพบกับหมู่ 5 นะครับ ขอให้น้องๆ ตาดิกาและก็ทีมเยาวชนจับตาดูดีๆ นะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมนี้ก็ส่งให้หมายเลข 6
Akulah,
ตัดเข้ามา สำหรับหมายเลข 7 ของหมู่ 5 จะเป็นเกมสวนกลับ จะเป็นลูกทุ่มของบันนังลีมา ทุ่มเข้ามาข้างในยังติดที่หมายเลข 7 ลูกนี้ลองหยอด โอ้โห ลองซัดจังหวะนี้ โอ้โห เฉียดเสา ไม่ใช่ ยังทันอยู่นะ สกัดได้โดยหมายเลข 5 ไหลออกหลังไปนะครับ สีเสื้อน่าจะเหมือนกัน สุขภาพครับ ฟุตกีฬาฟุตบอลเท่ากับเพิ่มมิตรนะฮะ เปิดลูกนี้เข้าไปยังสกัดได้โดย
ให้ถ่ายรูปหน่อยครับ โอเค ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ แต่ปังมีตกลงกลางบาสเกตได้ โอเค ลำดับต่อไป ยังอยู่ในประเภทกีฬาฟุตบอลอาวุโสนะฮะ
Okey, tak apa kita nak pukul.
ขอเรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่กีนะฮะ ผู้ใหญ่คนใหม่ป้ายแดงนะ <laughs> ต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะฮะ ตกเป็นของทีมบันนังลีมาครับ ขอเสียงตบมือด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับบันนังลีมา โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะเรียนเชิญท่านใหม่นะฮะ โอเค ต่อไปสุดท้ายแล้วนะฮะ จะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ ประเภทฟุตบอลอาวุโสนะฮะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ duo ore. โอเค ได้ โอเค นี่นะฮะ ผู้นำของหมู่ 5 และก็หมู่ 4 Kalau dah angin lagi. Kalau nanti panggil dulu dah. สำหรับรางวัลชนะเลิศประเภทกีฬาอาวุโสนะครับ ตกเป็นของทีม หมู่ 5 ครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ เพื่อเป็นสักขีพยาน เพื่อเป็นเกียรติในรายการของเรานะครับ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสนะครับ เราจะเชิญท่านมาร่วมอีกนะฮะ เราต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะฮะ ที่มาร่วมรายการกับเราในครั้งนี้นะครับ โอเค รวมพลังเราเป็นหนึ่งแล้วนะฮะ
Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ayo, Pak.
29242.
Satu.